หลังจากที่เมื่อวันพุธที่ผ่านมาฮิซบอลเลาะห์ยิงขีปนาวุธกาเดอร์สองโจมตีฐานทัพคียาที่อยู่ห่างจากชายแดนเลบานอนประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรซึ่งฐานทัพแห่งนี้เป็นที่ตั้งของศูนย์บัญชาการกระทรวงกลาโหมอิสราเอลคณะเสนาธิการทหารห้องวอร์รูมและสำนักงานควบคุมและกำกับดูแลกองทัพอากาศและว่าฐานบัญชาการแห่งนี้ถูกโจมตีถึงสองครั้งภายในวันเดียวโดยที่ทั้งขีปนาวุธและโดรนสามารถผ่านระบบป้องกันภัยทางอากาศสุดล้ำอย่างชาร์จไอออนโดมมาได้อย่างง่ายดายล่าสุดฮิซบอลเลาะห์ได้เผยแพร่คลิปวิดีโอแบบสามมิติแสดงให้เห็นถึงที่ตั้งตำแหน่งต่างๆภายในฐานทัพไม่ว่าจะเป็นสำนักงานใหญ่กระทรวงความมั่นคงคณะเสนาธิการทหารห้องวอร์รูมและหน่วยควบคุมและตรวจสอบสงครามของกองทัพอากาศอิสราเอลว่าอยู่ตรงตำแหน่งไหนบ้างหน่วยสื่อสารทหารของฮิซบอลเลาะห์ยังเผยคลิปฝูงโดรนและขีปนาวุธประเภทต่างๆของกลุ่มที่ใช้โจมตีเป้าหมายทั่วไปของอิสราเอลและฐานทัพคียาในใจกลางกรุงเทลอาวีฟเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนด้วย วิดีโอ สาม มิติความยาวกว่า สอง นาทีที่นำเสนอข้อมูลโดยละเอียดของฐานทัพคียาซึ่งเป็นที่ตั้งของค่ายดราบินฐานทัพหลักอีกแห่งของกองทัพอิสราเอลโดยทำหน้าที่เป็นศูนย์บัญชาการตั้งแต่เริ่มก่อตั้งในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด จากภาพที่บันทึกไว้ค่ายดราบินเป็นที่ตั้งของกระทรวงความมั่นคงสำนักเสนาธิการทหารและห้องปฏิบัติการที่เรียกว่า The Pit นอกจากนี้ยังเป็นที่ตั้งของสำนักงานใหญ่กองทัพอากาศและกองทัพเรือสำนักงานโฆษกกองทัพคณะกรรมการคัดเลือกทหารกองพลทหารราบและสำนักงานของนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูอีกด้วยส่วนเหนือของฐานทัพเป็นเขตทหารในขณะที่ส่วนใต้เป็นพื้นที่ตั้งถิ่นฐานเนื่องจากฐานที่ตั้งแห่งนี้อยู่ในกรุงเทลอาวีฟจึงเป็นสถานที่หลักในการบังคับบัญชาบริหารสื่อสารและสนับสนุนฐานทัพแห่งนี้ยังเป็นที่ตั้งของมักกะไนท์ทาวเวอร์ตึกแห่งนี้มีสำนักงานเสาอากาศและอุปกรณ์สื่อสารและยังเป็นที่ตั้งของคานารีทาวเวอร์ที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของค่ายดราบินสูงตระหง่านถึง สิบแปด ชั้น ในคลิปยังเผยให้เห็นตำแหน่งต่างๆเช่นสิ่งอำนวยความสะดวกอาคารสำนักงานหลายจุดพื้นที่จอดรถและลานจอดเฮลิคอปเตอร์ ไม่นานหลังจากที่กลุ่มฮิซบอลเลาะห์โจมตีฐานทัพคียา สื่ออิสราเอลก็ได้ออกมาระบุว่าสงครามเฟสสามของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์หมายรวมถึงกรุงเทลอาวีฟด้วย โดยย้ำว่ากลุ่มเลบานอนมุ่งมั่นต่อคำสัญญาที่ให้ไว้ ยารอน อับราฮัม ผู้สื่อข่าวสายการเมืองของช่อง สิบสอง อิสราเอลมองว่าการยิงถล่มกรุงเทลอาวีฟเป็นเครื่องพิสูจน์ศักยภาพของอาวุธอันหลากหลาย และชี้ให้เห็นว่าใครก็ตามที่เชื่ออย่างอื่นนั้นผิดสถานการณ์ไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลย อับราฮัมระบุว่าศักยภาพอันรุนแรงนี้จะยังคงอยู่กับกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ต่อไป แม้หากจะบรรลุข้อตกลงหยุดยิงไปแล้วก็ตาม โดยสื่ออิสราเอลระบุว่ากลุ่มต่อต้านในเลบานอนมีความสามารถในการยิงขีปนาวุธไปยังพื้นที่ภาคกลางของอิสราเอลได้ทุกวัน ด้านทหารเกษียณรายหนึ่งก็ยอมรับกับสื่อช่อง สิบสอง ว่ากลุ่มฮิซบอลเลาะห์ยังคงรักษาขีดความสามารถด้านจรวดและโดรนไว้ได้ และประสบความสำเร็จจากความสามารถเหล่านี้นั่นเอง
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ